สวัสดีครับนี่ก็เป็นคลิปแรกที่เราจะมานั่งส่องข้อมูล และตัดเกรดชุดผู้เล่นใหม่ของแต่ละทีมในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปัจจุบันกลางเดือนตุลา สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้เริ่มมีการขยับเคลื่อนไหวของทีมต่างๆในลีกกันแล้ว บางสังกัดก็วางแผนสร้างซูเปอร์ทีม บางสังกัดก็เน้นดึงผู้เล่นใหม่ young talent ขึ้นมา หรือบางสังกัดก็ขยับแบบแปลกๆด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ยังไงก็ตามเรามาค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าหมอกหนาพอสมควร เพราะว่ามีแค่ไม่กี่ทีมที่ประกาศชุดผู้เล่นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบางส่วนก็ยังไม่ขยับเลย เพราะฉะนั้นคลิปซีรีส์ตัดเกรดทีมใหม่เนี่ย น่าจะได้ทยอยทยอยมาหลาย episode จนถึงสิ้นปีเลยครับ เราจะค่อยๆ work หน้ากระดาษตัดเกรดกันไปเรื่อยๆ พัฒนากันไปในแต่ละคลิป และที่น่าสนุกก็คือ ผมจะอ่านคอมเมนต์ครับ แล้ว base ข้อมูลตามความ hype จากผู้ชม ว่าทีมไหนจะได้เกรดสูงกว่ากัน เพราะฉะนั้นดูข้อมูลในคลิปนี้จบแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนการตัดเกรดโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงครบทั้ง สี่สิบแปด ทีมในลีก จะหยิบเฉพาะไฮไลท์ทีมที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็จะเน้นเป็น สาม โซนยกเว้นโซนจีนนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลฝั่งนั้น เขาใช้ภาษาจีนกันด้วย ก็เลยจะลำบากหน่อยที่จะไปขวนขวายเรื่องราวรายละเอียดของผู้เล่นที่ยังไม่ได้ดังขึ้นมาจริงๆ และก่อนไปเจาะแต่ละทีม ผมจะอธิบายปัจจัยต่างๆในแต่ละหมวดหมู่กันก่อน ว่ารูปแบบไหนมันจะส่งผลอะไรบ้าง ปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือ ทีมที่รวมทีมครบชุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตั้งแต่ต้นเดือนตุลานี้ ทีมพวกนี้ครับจะได้เปรียบในแง่ของการเริ่มซ้อมเร็ว ได้ใช้ชุดจริงลงแข่ง off season เพื่อฝึกฝนซ้อมมือเก็บประสบการณ์เคมีร่วมกันเยอะๆ คล้ายๆ Sentinels ปีที่แล้วที่ได้แชมป์ช่วง off season ก็เป็นสัญญาณเล็กๆได้เหมือนกันนะครับ สอง ทีมที่ใช้ชุดผู้เล่นเดิมกับปีนี้เป๊ะๆไม่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นเลย ข้อดีก็คือจะได้เปรียบช่วงต้นปีแน่นอน ในเรื่องของประสบการณ์การทำงานร่วมกันในทีม นี่ครับจะทำให้ทีมเหล่านี้เป็นทีมที่คาดหวังผลงานในมาสเตอร์ต้นปี ที่ทีมอื่นอาจจะยังปรับตัวไม่ลงตัวกันได้ แต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับ peak performance ของปีก่อนหน้าที่เคยทำได้ อย่างเช่นทีม Heretic ที่ใช้ชุดเดิม ก็คาดหวังความน่ากลัวได้ประมาณเดิม แต่ถ้าทีมไหนที่ทำผลงานได้น่าผิดหวัง ก็แปลว่าจะมีการบ้านที่ต้องแก้เยอะกว่าชาวบ้านนั่นเอง และประเภทที่ สาม ทีมที่เดิมพันกับเด็กใหม่ อย่าง talent จาก tier สอง ต้องเข้าใจครับว่าปัจจัยนี้เนี่ยมันคือความเสี่ยงระดับหนึ่งที่จะไปลุ้นฟอร์มกับเด็กที่ยังไม่มีประสบการณ์การแข่งระดับสูง แต่ปัจจุบันก็ยังเป็น meta ของ Valorant Esports อยู่ครับ เนื่องด้วยมันเป็นมิตรกับการเงินส่วนหนึ่ง แต่ต้องเข้าใจว่า Valorant Esports ในตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ ทำให้ผู้ผู้เล่นใหม่ยังเปิดกว้าง ให้มาร่วมแข่งขันกันได้มากกว่าเกมอื่น ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หวือหวา และมีอะไรให้ลุ้นเยอะดีครับ และ สี่ แน่นอน การทำซุปเปอร์ทีม นี่คือเส้นทางที่มีความเสี่ยงด้านการเงิน คือลงทุนเยอะแน่นอน ทำให้จะมีความคาดหวังสูง ตามมาด้วยความกดดันที่สูง ในปัจจุบัน Valorant Esports เนี่ยยังไม่ค่อยจะมีซุปเปอร์ทีมที่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เพราะเวลาทำซุปเปอร์ทีมบางที ก็จะไปเจอปัญหาเรื่อง role เรื่องภาษา เรื่องเคมี หรือปัญหานอกเกมต่างๆ นานา แต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันลงล็อกขึ้นมาเนี่ย ก็คือการันตีความน่ากลัวเลยครับลุ้นแชมป์ได้เลย เพราะฉะนั้นที่ฟังๆมาแต่ละกลุ่มนะครับ ผมจะแบ่งกลุ่มก่อนแล้วค่อยตัดเกรด กลุ่มแรกก็คือซูเปอร์ทีม กลุ่มที่ สอง ก็คือ Young Blood และกลุ่มที่ สาม ก็คือ normal move คือเป็น move ที่สมดุลปกติทั่วไป และ สี่ คือกลุ่ม question mark ที่ทีมยังไม่มีอะไรแน่นอน และ ห้า คือกลุ่ม stronger together คือทีมที่จะใช้ชุดผู้เล่นเดิมครับ เริ่มจากง่ายที่สุดเลยก็คือกลุ่มทีมชุดเดิม มี หนึ่ง Talon Esports ใช้ผู้เล่นชุดเดิม ผู้ช่วยโค้ชออก จะมีมาเสริมอีกไหมไม่รู้ ในช่วงปีหน้าที่รอดูสำหรับทีมนี้ก็คือ หลังจากผู้เล่นชุดนี้ได้ซ้อมเตรียมตัวเต็มที่แล้ว ผลงานจะออกมาเป็นยังไง จะเป็นปีแห่งการพิสูจน์ตัวเองของพวกเขาครับ แต่ถ้าใครอยากดูผลงานเลย ก็มีทัวร์ Red Bull Home Ground ของ เอ แพค อยู่นะครับ ในตอนที่ลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะกำลังแข่งอยู่ ไปส่องผลงานกันได้ทั้งทีม Talon และทีมอื่นๆ ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ด้วย พวก อาร์ คิว ดี เอฟ เอ็ม Zeta T1 อะไรประมาณนี้ ต่อไปทีมที่ สอง คือ Paper Rex ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าใช้ชุดผู้เล่นเดิม มีผู้ช่วยโค้ชออกเหมือนกัน แต่โดยรวมก็เหมือนเดิมนั่นแหละ โจทย์ของทีมนี้ก็คือต้องแก้ comp และขยาย agent pool ของผู้เล่นให้ได้ ถึงจะกลับมา peak เหมือนช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ไม่งั้นก็ต้องคาดหวัง meta กับ map ให้เข้าทางอย่างเดียวเลย แต่ปีนี้เนี่ยก็โชว์ชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้เล่นโหดขนาดไหน แต่วิธีการเล่นของ Paper Rex ยังมีความจำกัดเกินไปทำให้เวลาไปเจอทีมระดับเดียวกัน มันก็จะยากครับ แต่หลังจากนี้ก็ยังมีเวลาอีกเยอะเลย อย่างที่บอกนะครับ ผู้เล่นชุดเดิมเก่งๆเนี่ย ทัวร์ต้นปีจะมีหวังที่สุดสำหรับทีมกลุ่มนี้ ทีมที่อยู่ด้วยกันทีมที่ สาม ก็คือทีม Heretic อันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก สอง รองแชมป์ทั้ง Master และแชมเปี้ยน ยังไงปีหน้าก็น่ากลัวแบบปีศาจร้ายแน่นอน จากที่ฟังโค้ชมา ถ้า Heretic เสริม Performance Coach เนี่ย น่าจะช่วยอัปเกรดได้เยอะเลยนะ และสุดท้ายเท่าที่ผมมีข้อมูลก็คือ อี ดี จี ผู้เล่นชุดนี้ก็น่าจะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ ทำให้นี่อาจจะเป็นทีมแรกที่ทำลายอาถรรพ์แชมป์โลกที่ทีมไม่แตกแล้ว มีข่าวฮาวดงจะหาโอกาสไปเป็นผู้เล่นทีมอื่นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้กระทบกับชุดหลักอะไร หลังจากนี้ความท้าทายของ อี ดี จี ก็คือการป้องกันตำแหน่ง top team ของโลกให้ได้ต่อเนื่องครับ ก็เหมือนทีมอื่นๆที่เคยได้แชมป์นั่นแหละ ในโลก Valorant ยังไม่มีใครเคยทำได้แบบต่อเนื่องจริงๆเลย อันนี้คือทั้งหมดในกลุ่ม Stronger Together ทีมเหล่านี้จะมีลุ้นมากที่สุดใน Master Bangkok ถ้าสามารถคัดผ่านเข้ามาได้นะครับ แต่พอเวลาผ่านไป ทีมอื่นจะเริ่มไล่หลังขึ้นมาแล้ว จนท้ายปีความได้เปรียบนี้อาจจะแทบไม่มีผลเลย ในกลุ่มนี้ถ้าจะตัดเกรดง่ายๆ อ้างอิงจาก performance ในปีนี้ได้เลย อี ดี จี S Heretic S Paper Rex A Talon B plus แต่ Talon เนี่ยเดี๋ยวเรารอดู Off Season ครับ เกรดอาจจะเพิ่มได้อีกใน อี พี ต่อๆไป ต่อไปเราจะมาโฟกัสกลุ่มทีมผู้เล่นชุดใหม่ที่รวมตัวกันเสร็จแล้วณวันที่อัดคลิปอยู่นะครับ กลุ่มนี้ก็จะได้รับ buff การซ้อมทีมเร็ว ยิ่งปิดดีลเร็วยิ่งได้เปรียบครับ แต่เดี๋ยวจะเอามาแยกหมวดหมู่ตามตารางนี้เหมือนเดิม ทีมแรกคือ Hundred Thieves โจรร้อยแห่ง เอ็น เอ ทีมนี้มีการเปลี่ยนผู้เล่นแค่คนเดียวครับ เป็นตำแหน่ง smoke ก็คือเอาแบงออก และดึงแซนเดอร์เข้าแทนแซนเดอร์นี่เป็น ไอ จี แอล ให้กับทีม เอ็ม เอ็กซ์ รองแชมป์ Ascension ของอเมริกาครับ คุณสมบัตินี้ถ้าเอามาเป็น Second Call แล้วเล่นเป็นแนวหลัง เป็นตัวรอเก็บ fight คู่กับบูสติโอได้ ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวเลย ที่เหลือเป็นผู้เล่นคนเดิมก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้ว ถ้ามองในมุมมองที่ว่านี่เป็นอัปเกรดหรือ downgrade ของทีม จริงๆก็พูดยากนะครับ เพราะว่าแบงก์ก็เป็นผู้เล่น smoke ที่เลเวลสูงจริง แต่แซนเดอร์เขาก็เก่ง และพิสูจน์ตัวเองใน tier สองมานานมาก ผมคิดว่าอย่างไงก็ไม่ downgrade แต่จะเท่าเดิมหรืออัปเกรดเนี่ยก็รอดูครับ เพราะว่าการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสักหนึ่งคนก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องความสดใหม่ของทีมด้วย ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็น normal move ทั่วไปนะครับ ส่วนเกรดตอนนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็น A เหมือนเดิม คือมีลุ้นประมาณ top สามสี่ ของโซนได้ ต่อไป Cloud ไนน์ ทีมจาก เอ็น เอ ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังมาหลายปี ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ เขาปล่อยรูนี้กับ Vanity ออก แล้วเซ็นรอสซี่กับวิกมา รอสซี่เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วจาก T1 แต่มารอบนี้มีข่าวแว่วๆนะครับ ว่าจะมาเป็น ไอ จี แอล แทน Vanity ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรครับ ในการพิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งนี้ ส่วนวิกเป็น smoke ตัวโหดจาก เอ็ม เอส เอส ที่ก็น่าจับตามองครับ โดยรวมแล้วทั้งสองคนนี้ก็เป็นการอัปเกรด firepower ให้ ซี ไนน์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการเข้ามาช่วยออกซี่แก้ปัญหาแบกคนเดียวไม่ไหว นอกนั้นผู้เล่นก็ยังมาสไตล์เดิมครับ ก็คือเซปป้าอินนี้คู่กับออกซี่ ถึงเซปป้าจะมีขาขึ้นขาลง แต่ก็เป็นคู่หูที่เข้าใจ tempo กันแล้ว ก็โอเคครับ แล้วก็มูสเหมือนเดิม Cloud ไนน์ เนี่ยก็เป็น normal move เหมือนกัน มี Youngblood แค่คนเดียว เป็นตัวที่ไม่ถึงขนาดคาดหวังให้มาระเบิดฟอร์มอะไร ขอแค่เล่นให้ได้มาตรฐานก็พอ Cloud ไนน์ ตอนนี้ผมมองว่าเป็น move ที่อัปเกรดนะครับ แต่ภาพรวมผมให้ B บวกไปก่อน รอดูฟอร์มรอบ Main Event ของ Red Bull อีกที ต่อไปทีม เอ็น อาร์ จี จาก เอ็น เอ เหมือนกัน เอ็น เอ เนี่ยเขาปิดงานกันเร็วนะครับ ได้บทเรียนจากปีที่แล้วที่ เอ็น เอ ปิดช้าสุดและได้ซ้อมน้อย ปีนี้กลายเป็นทั้ง Hundred Thieves ทั้ง เอ็น อาร์ จี ปิดกันตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเลย เอ็น อาร์ จี มีการเปลี่ยนโค้ชครับ เปลี่ยนจากเชดเป็นบองก้า และปรับ สอง ตำแหน่งก็คือ Duelist เอามาดะมาจาก เอ็ม เอส และ Initiator ก็คือ Verno จากทีม Oxygen สองคนนี้เป็น Youngblood ของแท้ครับ มาดะ ยี่สิบ Verno สิบแปด เป็นตัวเลืองชื่อใน เอ็น เอ ทั้งคู่ โดยเฉพาะ Verno เนี่ยต้องจับตาไว้เลย ฝั่ง เอ็น เอ เขาให้ผู้เล่นนี้กันมาก รอบนี้ทีม เอ็น อาร์ จี เดิมพันกับสายเลือดใหม่ ตรงข้ามกับปีที่แล้วนะครับที่ลงทุน super team และเจงบง ผู้เล่นเซตนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่า เอฟ เอ็น เอส เป็นคนเลือกมา ก็จะมีบองก้ากับ เอฟ เอ็น เอส ที่เข้ามาอัปเกรดทีมด้านสมอง แต่ เอฟ เอ็น เอส เนี่ยข้อเสียคือ firepower ต่ำ ก็ต้องหาตัวค้ำมาทดแทน ซึ่งตอนนี้ใน เอ็น อาร์ จี ครับ ทั้ง สี่ คนในทีมก็ลั่นกันทุกคน ก็ถือว่าทดแทนได้นะครับ แต่ก็อยู่ที่มาดากับเวอร์โนด้วย ว่าจะทำตามความคาดหวังได้แค่ไหน เพราะอย่าลืมว่าตัวไฮจาก tier สองเนี่ยมา สิบ คนเกิดจริง สอง คน ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าพวกเขาจะเป็นกลุ่มไหน แต่ยังไง move ของทีมนี้ก็พึ่งพายังบรัดและขอตัดเกรดเป็น A ไว้ก่อนได้ตัวดีมาเลย แวะมาญี่ปุ่นบ้างครับ Zeta ตอนนี้ประกาศผู้เล่นครบแล้ว มี core คนเดิมก็คือเดฟกับชูก้าซีโร่และรูปแบบทีมก็ยังคงความเป็นญี่ปุ่นล้วน ด้วยการดึง ซี แอล ซี ซูตะและ เอช ดี แอล แอล ชื่อเขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ใครรู้บอกด้วย แต่ สาม คนนี้ครับมาจากทีม Funnel หมดเลย ทีมนี้เนี่ยเก่งเลยครับ เพราะว่าในญี่ปุ่นก็แพ้แค่ทีม Riddle นั่นแหละ แล้วก็แพ้มาแบบสูสีจัดๆด้วย ซี แอล ซี เป็น ไอ จี แอล ที่เล่นแฟดและก็เฟกครับ ส่วน เอช ดี แอล แอล เป็นอินนี่อินโฟและซุยตาเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งเลย agent pool กว้างมาก แล้วก็เปลี่ยน head coach คนใหม่มาจากยูเครน แล้วปรับคาโลลงไปเป็นผู้ช่วย เพราะว่าหลังบ้านของ Zeta ปีที่แล้วเนี่ยถูกวิจารณ์หนักมากเลยนะครับว่าสอบตกในหลายด้าน คือหลังบ้านมีทีมใหญ่มาก แล้วเอาเด็กมาปั้น แต่ทำแผนและไม่สามารถสอนให้เด็กเล่นได้ โดยเฉพาะแผนที่ Icebox ที่กลายเป็น map meme ไปเลย แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการรวม core ของ สอง ทีม ก็คือ Zeta สอง Funnel สาม ไม่ต้องปั้นใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ทาง Zeta เนี่ยก็ถือว่ายัง blood นะครับ แต่ตัดเกรดยากเลย เพราะถ้าเทียบกับการเสียลาสไป ก็คงพูดได้ยากครับว่านี่คือการอัปเกรด แต่ก็เป็น move ที่ต้องเกิดขึ้นครับ ผมให้เป็น B บวกอยู่ มาดูญี่ปุ่นอีกทีมเลยก็คือ ดี เอฟ เอ็ม ล้างทีมครับ เก็บเมย์ไว้คนเดียว แถมเซ็นสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้ชื่อเป็น Detonation Focus Me เต็มตัว แต่ยังไงตอนนี้เมย์เขาก็กลายเป็น star ในญี่ปุ่นไปแล้ว เซ็นมาก็ได้ทั้งฝีมือและดาราประจำทีม คุ้มสุดๆครับ แล้วทางด้านโค้ชก็เก็บไว้ สอง คนเหมือนเดิม แต่ผู้เล่นใหม่มี สี่ คนคือเกาหลี สอง อาคาเมะและจินบง กับญี่ปุ่น สอง คือเจียนและอาร์ต มีผู้เล่นสดใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจียนครับ คือหยิบมาจาก rank เกม ถึงขั้นที่ว่าข้อมูลในเว็บต่างๆเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย แต่คิดว่าน่าจะอายุ สิบแปด นะครับ ต้องรอดูว่าจะแจ้งเกิดได้ขนาดไหน หายากนะครับ ดึงจาก rank ตรงๆแบบนี้ ขนาดคารอนเจนจีที่บอกว่าเอามาจาก rank ยังเคยแข่ง Challenger เกาหลีมาก่อน แต่เจียนเนี่ยคือไม่มีข้อมูลอะไรของจริง ส่วนอาร์ตก็เป็น Smoke ไอ จี แอล ประสบการณ์การแข่งสูงอยู่ครับ แถมเคยเป็นโค้ชด้วย จินบงกับอากาเมะเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งคู่ คือเป็น Duelist Initiator กันได้หมด ทำให้การจัดเรียง role เนี่ยไม่น่ายากนะครับ ถ้ามีเวลาซ้อม ความจริงทีมนี้จะบอกว่าเป็น normal move ก็ได้ หรือ young blood ก็ได้ เพราะเชียนจาก rank เกมเนี่ยเป็น move ที่กล้าเอาเรื่องนะครับ แต่ถ้าผมเป็น ดี เอฟ เอ็ม ก็ต้องทำอะไรประมาณนี้แหละ มันไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้วต้องไปให้สุดแล้วขึ้นมาให้ได้ แต่ยังขอตัดเกรดให้เป็น B อยู่นะครับ ผมมองว่า Zeta ดึงตัวได้ดีกว่าหน่อยๆ ทีมนี้ก็รอดูได้ใน Red Bull เหมือนกัน ต่อไปกลับมา เอ็น เอ ที่ทีม จี ทู ครับ มีการเปลี่ยนแปลงตามคาดคือการปล่อย Icy ออก jawgemo เนี่ยคือการอัปเกรด Duelist ในแง่ของการ Make Play สไตล์แบกด้วย mechanic แบบดุดัน ใช้พลังส่วนตัวของผู้เล่นสูง ความยืดหยุ่นของ role ค่อนข้างเต็มที่อยู่แล้ว จากผลงานในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเข้ากับ จี ทู ได้เท่า Icy หรือเปล่า เพราะถึงจะมองว่า Icy เป็น Duelist สไตล์ passive แต่รูปแบบการเล่นก็ถือว่าเข้ากับ จี ทู พอสมควร แต่ว่าทางด้าน mechanic การสร้างความกดดันหรือความเซอร์ไพรส์สร้างความวุ่นวายให้คู่ต่อสู้เนี่ย Icy ยังไม่ถึงครับ ทาง จี ทู เองก็น่าจะมองเห็นและอยากเพิ่มจุดนี้ เลยดึง jawgemo เข้ามาแทน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องรอลุ้นด้านเคมีนี่แหละ เพราะว่าถ้าทำได้ คือผมมองว่า line-up นี้ลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับ จี ทู เป็น normal move ที่ผมให้เป็น A plus เลย คือดึงผู้เล่น mechanic ระดับแชมป์โลกที่ไว้ใจได้มาอยู่แล้ว ต่อไปครับคือทีม Sentinel จบปีนี้ผู้เล่นประกาศ retire ไป สอง คน คือ TenZ กับ Sacy ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากเลยนะครับ ที่จะหาคนมาแทนทั้งคู่ได้ แต่ Sentinel ก็ทำได้ดีเลยครับ ได้แบงมาเล่นในตำแหน่ง Smoke และ Narrate มาเล่นในตำแหน่ง Initiator ชุดนี้มองรวมกันแล้วเนี่ยการันตีเรื่อง firepower ที่สูงมากๆแบบทะลุหลอด แต่ในมุมมองของสไตล์การเล่นเนี่ย ทีมนี้เปลี่ยนไปแน่นอน เพราะว่า หนึ่ง แบงคือผู้เล่นสไตล์แบบ smoke แท้ แบบ traditional smoke เน้นเล่นแง่เล่นมุมควบคุมพื้นที่ ต่างจาก TenZ ครับ ที่เขาได้ดีเพราะความ aggressive แต่เรื่องการยิงเนี่ยสองคนนี้ไว้ใจได้เหมือนกันเลย แค่สไตล์ต่างกันเฉยๆ และ สอง Narrate ครับ เขาไม่ได้เชี่ยวชาญ Sova เหมือน Sacy แต่ก็แลกมาด้วย agent pool ที่กว้างและหลากหลายขึ้น อาจจะสามารถให้ zekken สลับไปเล่น Sova บาง map แล้วให้ Narrate Duelist บาง map ก็น่าจะได้นะครับไม่น่ามีปัญหา เพราะทีมนี้มองภาพรวมแล้ว มีผู้เล่นที่ flex สุดได้หลายคน zekken Narrate Zellsis มันทำให้ไม่ว่า meta จะเปลี่ยนไปทางไหน ถ้าหลังบ้านเก่งพอก็จะทำแผนรับมือได้ไม่ยาก ชุดนี้ผมให้เซนคาดหวังได้เลย A plus ครับ และเพิ่มเติมก็คือ Sentinel ได้ดึง Redux เข้ามาเป็นสำรอง ตอนนี้เขาอายุ สิบเจ็ด จะครบ สิบแปด ตอนเมษา ความ high ของ Redux เนี่ย อารมณ์ประมาณ Woot แบบปีที่แล้วครับ คือถ้าผู้เล่นคนไหนใน Sentinel ฟอร์มไม่ดี Redux พร้อมเสียบกลางปีได้ทันทีเลย อนาคตยังอีกยาวไกลครับสำหรับเด็กคนนี้ ต่อไป อาร์ อาร์ คิว ทีมนี้ก็มี move เล็กน้อย แต่สำคัญพอสมควรเลยก็คือ ดึงครูชผู้เล่น Initiator จาก Alter Ego เข้ามาร่วมทีม ทีม Alter Ego เนี่ย เอาง่ายๆก็คือแพ้แค่บูมครับ อันดับ สอง ของอินโด ตอนนี้บูมได้เข้าไปแล้ว การที่ดึงจากผู้เล่น Alter Ego ก็ถือว่าเป็น move ที่ make sense แล้วก็เพิ่มผู้ช่วยโค้ช Warbird นักทำแผนสาย Anti Strat ตัวโหดจากทีม Secret ครับ ที่ทำแผนล้ม Paper Rex ในโซนมาได้หลายครั้ง แต่มองภาพรวมในชุดนี้เนี่ย ถือว่ายังต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อ เป็น normal move ให้เกรด B plus ครับ โอเค อันนี้ผู้เล่นที่เซ็นครบทีมก็มีประมาณนี้ ต่อไปจะพูดถึงทีมที่ยังไม่ complete ดีนะครับ อาจจะยังขาดขาดเกินเกิน หนึ่งถึงสอง คน แต่ก็มาดูคร่าวๆกันก่อนได้ แล้วค่อยตามอัปเดตใน อี พี ต่อไป ทีมแรกที่กำลังสร้างตัวกันเลยก็คือ Vitality ครับ ตอนนี้ที่ confirm ก็คือเลชเข้ามา แล้วถ้าเป็นไปตามข่าวครับ ก็จะมีเดอร์เกอร์เพิ่มอีกคน ที่เหลือก็จะเป็นเซฟกับเทรคที่มีแนวโน้มจะอยู่ต่อ ซึ่งโอเคสี่ชื่อนี้เนี่ยก็สมควรเรียกเป็นซูเปอร์ทีม อี เอ็ม อี เอ ได้แล้ว ถ้าเป็นตามนี้นะ แต่ประเด็นก็คือเซนเดอร์กับคิกใครจะอยู่ใครจะไป ตามข่าวถ้าเซนเดอร์ไปและคิกอยู่ คิก firepower ดีกว่าก็จริง แต่ Vitality จะไม่มี ไอ จี แอล แท้นะครับ เซฟอาจจะอยาก ไอ จี แอล นอกนั้นไม่น่ามีใครทำหน้าที่นี้ได้ แต่ถ้าให้เซฟไป ไอ จี แอล ฟอร์มที่เคยดีอาจจะรูดก็ได้ ผมว่าต้องระวังเรื่องนี้สำหรับวิทนะครับ เอ็น อาร์ จี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวอย่างมาแล้ว และเดอร์เกอร์ถ้ามาจริงก็คือ การันตี Duelist การที่เซฟต้องถอยไปเล่นตำแหน่งอื่นควบกับ ไอ จี แอล ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าจะโหดไม่เท่ากับตอนเป็น Duelist เผลอๆอาจจะ drop กับ ไอ จี แอล คนอื่นด้วย ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเกิดความครึ่งๆกลางๆมา แต่ก็รอดูครับภาพอาจจะยังไม่ชัดเจนตอนนี้แปะให้เป็นซูเปอร์ทีมก่อน ส่วนเกรดตอนนี้ก็แปะให้เท่าที่มีข่าว คือให้ A ไว้ก่อน ถ้าเม้นไฮกันเยอะเดี๋ยวจะเพิ่มให้ ต่อไป Leviatán confirm ดึง Demon One เข้ามาแล้ว กับมหาคอมเพื่อนรัก ตอนนี้มีคิงกับเทคที่จะอยู่ต่อ ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคน เพราะว่าจากทุกข่าวลือที่ตรงกัน ค่อนข้างมั่นใจว่าแอสปาร์จะไม่ได้ลงเล่นต่อ แต่จะมีใคร buyout ค่าตัวแพงๆของแอสปาร์ไหม ก็ต้องรอดู แต่ในมุมมองเลฟตอนนี้จากปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นซูเปอร์ทีมฝั่งเมกาใต้ เปลี่ยนแอสปาร์เป็น Demon One ก็ duelist สไตล์เดียวกันระดับแชมป์โลกทั้งคู่ ถือว่ายังไม่หลุดความเป็นซูเปอร์ทีมนะครับ ให้เกรด A plus เลย แต่ยังไงก็ต้องรอดูกันก่อนอีกหนึ่งคนนี่แหละว่าจะเป็นใคร แวะมาเกาหลีกันบ้างครับ ดี อาร์ เอช หลังจากปล่อยเบน ฟ็อกซี่ไนน์ และบัสออก ก็คือเรื่องใหญ่แล้วครับ เหลือแค่มาโก ไอ จี แอล กับแฟลตแบ็ก ล่าสุดมีประกาศดึงตัวสองคนเพิ่มเข้ามา ก็คือฟรีงและฮันมิน สองคนนี้คือ young talent เกาหลีของแท้นะครับ ฮันมินมาแทนบัส ถึงจะมีแรงไฮจากเกาหลี แต่นี่จะเป็นงานที่ท้าทายแน่นอน ถ้าต้องเทียบรุ่นกับบัส ฮันมินเนี่ยเป็นสไตล์ textbook duelist ไม่ค่อยเล่นอะไรบ้าๆ ความเสถียรสูง ส่วนฟรีงครับ ก็เป็น sentinel ตัวแบกจาก tier สอง ที่ชาวเกาหลีเขาก็ไฮกันเหมือนกัน ปัญหาตอนนี้ก็คือ role ของฟรีงทับกับแฟลตแบ็กซึ่งแฟลตแบ็กเล่นได้หลายตำแหน่งก็จริง แต่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาคือตำแหน่ง sentinel อันนี้ก็ต้องปรับตัวแล้วรอดูครับ ส่วนคนสุดท้ายที่ขาดคือ Initiator ซึ่งตลาดเกาหลีตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะแบบช้อปปิ้งได้เลยเซสลาเกียก็ยังว่าง หรือจะดึงเด็กใหม่เพิ่มอีกคนก็มีเต็มไปหมดนะครับสำหรับเกาหลีไม่ต้องห่วงเรื่องการขาดคนเลย ทีม ดี อาร์ เอช ตอนนี้ผมคิดว่าเขาพึ่งพายังบรัดเยอะครับ เป็นการเดิมพันอีกรอบหนึ่ง เกรดตอนนี้ให้เป็น B plus แล้วกัน ได้ตัวดีก็จริงแต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องลุ้นอีกเยอะ ส่วน T1 ครับ ตอนนี้เป็นทีมที่ผู้เล่นล้นทีมไปแล้ว เพราะว่าดึงตัวผู้เล่นเข้าอย่างเดียว ล้นไป เจ็ด คนเลย แต่ชุดที่คาดว่าจะใช้งานก็คือ Stax Buzz Meteor Salmon และก็ Izu เห็นหลายๆคนบอกว่า T1 พยายามสร้างซูเปอร์ทีมเกาหลี ผมก็ไม่รู้ว่านี่จะเรียกว่าซูเปอร์ทีมได้หรือยัง แต่ที่ confirm เลยก็คือ T1 ปีหน้าเนี่ยน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ฝั่งเกาหลีเขาเห็นชุดนี้ก็โบกธง T1 รอกันแล้ว แต่ T1 ก็ยังมีเรื่องให้เอะนิดนึงนะครับ ตรงที่ถ้า Stax กลับมา ไอ จี แอล แล้วทำฟอร์มกลับมาหนืดติดกำแพงตัวเองเหมือนเดิม เหมือนกับ ดี อาร์ เอช รุ่นก่อน มันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้นะครับ ก็ต้องรอดู ผมไม่รู้นะว่าทีมนี้เป็นซูเปอร์ทีมในสายตาทุกคนไหม แต่ตอนนี้ช่องซูเปอร์ทีมของเราเนี่ยมีอเมริกากับ อี เอ็ม อี เอ แล้ว ถ้ามีคนพูดว่าเป็นซูเปอร์ทีมอยู่บ้าง ก็ถือว่าเป็นแล้วกัน แล้วก็ให้เกรด A ไปได้เลยครับ สบายๆ และผมเชื่อว่าต้องมีคนสงสัยว่า Xccurate หายไปไหน คำตอบก็คือณเวลาที่อัดคลิปอยู่ ผมก็ยังไม่รู้ครับ แต่ ซี อี โอ ของ T1 เขา confirm เรื่องการทำทีมเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปลว่าถ้ายังอยู่ก็คงสำรอง แต่ถ้าย้ายทีมก็ต้องรอดูประกาศต่อไปครับ โอเค หลังจากนี้จะเป็นทีมที่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ อย่างเช่น Gen G ตอนแรกปล่อยไป สาม คน แต่ยังดีที่ดึง ไอ จี แอล Munchkin กลับมาได้ ไม่งั้นเรื่องใหญ่เลย ตอนนี้เหลือแค่ Texture Munchkin และก็ Karon ก็รู้ performance กันดีอยู่แล้ว แต่ยังต้องรออีก สอง คนอยู่นะครับ ยังบอกอะไรไม่ได้ ยังเป็น question mark อยู่ Navi ครับ เอาคนที่เหลืออยู่จริงๆตอนนี้มีแค่ Angel กับชาวนะครับ แต่ถ้าเข้ามาตามข่าวก็จะมี ฮีโร่จาก Fnatic แล้วก็ Koala Noob Duelist จาก เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ รองแชมป์ Ascension อเมริกา ถ้าเป็นตามนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่หวือหวาเท่าไหร่ ต้องรอดูหนึ่งคนยังให้เป็น question mark อยู่ กลุ่ม question mark เนี่ยจะยังไม่ขอตัดเกรดนะครับ ทีม Liquid ชุดเดิม เหลือแค่ Nat กับกิโกะและกิโกะจะหลบมาเป็น smoke เพราะว่ามีการดึงคาโม duelist มาจากทีมคอย แล้วปรับหลังบ้านใหม่หมดเลยครับ ซึ่งถ้ามองแค่นี้เนี่ย ผมว่าทีม Liquid เผลอๆจะอ่อนกว่าเดิมนะครับ Nat ต้องแบ่งสมองไป ไอ จี แอล เกโกะต้องย้าย role ไปที่ไม่ใช่ role ของตัวเอง แถมคาโมที่ย้ายมาใหม่เนี่ยก็ยังดูแบบเฉยๆอีก ข่าวเดียวที่เป็นด้านดีของมาน้ำก็คือ เขาอาจจะได้ตัวพาร์ติเทคมาเป็น initiator ให้ แต่จะเอาอยู่แค่ไหน เป็น question mark move ตอนนี้ ถ้าให้ผมตัดเกรดเล่นๆก็ให้เกรด B นะครับมาน้ำ ไปแบบเร็วๆนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ มีข่าวดึงซิปแปน ฟุตมีข่าวดึงซิอุส ตัวไฮตุรกีมาแทนซีเนต แล้วคอยก็น่าจะดึงโซแคสฟินฟิลู ส่วนฟนาติกอาจจะได้คายักมา duelist แทนอย่างที่บอกไป ซึ่ง move นี้เนี่ยมันจะทำให้ เอเพ็กทีมระเบิดได้เลยครับ ผู้เล่นแชมป์ Ascension จะหายไป สอง คน แต่ก็ว่าใครไม่ได้นะครับ ระบบมันเป็นแบบนี้ ก็ต้องมีคนไม่อยากเสี่ยงทำฟอร์มปีเดียวอยู่แล้ว ถ้าได้เข้าทีมแฟรนไชส์แล้วเล่นดีหน่อย ไม่ต้องถึงกับไปแชมป์ได้ ก็ยังมีโอกาสได้อยู่ในลีกต่อ โจทย์ง่ายกว่ากันเยอะ โอเคครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรก เข้าใจว่าอะไรมันยังไม่กระจ่าง ขาดไปหลายทีมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ค่อยๆบิวหน้ากระดาษนี้กันไป เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะมา แล้วอย่างบรัดตัวไฮปีนี้ที่ขึ้นมากันเยอะมาก จะผ่านกี่คนครับ ที่ผมมองดูตอนนี้ก็มีเวอร์โนมาดาพริมมี่ ฮันมินฟรีงคายักซิอุส รีดักแซนเดอร์ และคนสุดท้ายที่ผมสนใจ story ก็คือเจียนเด็กญี่ปุ่นจาก rank เกมนี่แหละครับ จากรายชื่อนี้อย่างที่บอกไปว่าจาก สิบ คนจะทำผลงานได้เท่าแรงอวยจริงๆ สองถึงสาม คนก็เต็มที่แล้วครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วย โอเค คลิปนี้ก็คิดว่าพูดมากเพียงพอที่จะได้เห็นภาพแรกกันแล้ว เพื่อนๆคิดยังไงมาช่วยทำ list กันด้วยนะครับ เพราะว่า episode สุดท้าย ผมจะเอาทุกทีมมาจัดเรียง ranking ผสมกับความคาดหวังของคนดูอีกที แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
いいよー、でかい。
ナイス。おー
えー
おい
あ
ジエン。来た。
ーあー、勝ったんじゃない？
おい、ナイス。
熱っ、
あ
熱すぎんだろ。
やべえ。
やば。
ナイス。
やべえ、マジ。
ギリギリ。